สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอแกงเผ็ดเนื้อใส่ฟักทองครับ ส่วนผสมก็ตามนี้เลยนะครับ เริ่มเลยครับ นำเนื้อที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปรวนกับกะทิให้สุกพอประมาณครับ เสร็จแล้วก็พักรอไว้เลยครับ พริกแกงเผ็ดครับ ผัดให้หอมเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยกะทิพอประมาณครับ ผัดเครื่องแกงกับกะทิให้แตกมันครับ ค่อยๆเติมกะทิทีละน้อยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆให้หอมครับ พอได้ที่แล้วก็เติมกะทิที่เหลือครับ คนกะทิให้เข้ากันกับพริกแกงครับ และใส่ฟักทองลงไปครับ เพราะฟักทองจะสุกยากสักหน่อยนะครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำได้ครับ รอจนเดือดอีกครั้งก็ใส่เนื้อลงไปได้ครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บและน้ำปลา คนให้น้ำตาลละลายครับ ใส่ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า และใบโหระพาครับ เพิ่มความหอมครับ คนให้เข้ากันสักครู่ ก็ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ